วันนี้ได้เจออีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าผมถ่ายไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมา เครื่องการ์ดครับ โยนการ์ดกันครับ3ใบนี่ครับ ขออภัยเมื่อกี้ผมขว้างผิดนะครับ
โต
นี่ครับ
โต
ให้ผมจะมาขว้างกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาทีละใบนะครับ ผมจะเอา ตัวปิกาจูขว้างก่อนนะครับ นี่ครับ เวลาขว้างเอาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับนี่นะครับออโต้ผีบ้านะครับ
มาดิเก็บให้ตัวหน่อย
พูดคนเดียวก็ได้ครับ
นี่นะครับ ผมต้องจับแบบนี้นะครับอันนี้นี่ มาถ่ายด้วยกันมา
เต่ามือเปื้อนไหม
ไม่ครับ นี่คือน้องผมนะครับ อ๋อ เจ๋งไหมครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะแถมให้นะครับ
จะช่วยหนูยกนิดหน่อยใส่ถุงใส่
นี่นะครับ ผมจะเครื่องการ์ด3ใบ ผมเครื่องไป3ใบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะโทร ตัวโปเกมอนของในการ์ดนี้นะครับ ไปเก็บรีบไปเก็บโปเกมอนมา
อืม
ตัวถ่ายลงตัวถ่ายลง
มา พามา
รอสักครู่นะครับ นี่
เจอ
ห้ามกดอะไรห้ามกดอะไร บอกแล้วห้ามกดอะไร ผมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ มันรอครับ มันค้างครับ
มามา มา
นี่ครับ ตัวโปเกมอน
มา
3การ์ดนี่นะครับ
มา มา
นี่นะครับ
มา
นี่นะครับ นี่นะครับ
ไอ้
นี่ขอ
ตอนนี้ลูกชายฉันเป็นผีบ้านะคะ
ผมจะแกะสติ๊กเกอร์รถนะครับ รถ
แล้วครับเป็นผีบ้านะครับ
เก๋งนะครับ
ไปจะกินอะไรตอนเนี้ย
นี่ ดีเมื่อกี้การ์ด3ใบนี้ครับ คือโปเกมอนนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเต่าครับ
ออดี้
เต่ามีปีก
ออดี้ป๊าป๊าอยู่ในห้องให้ไปเอาตังค่าข้าวมา
ผมจะแกะสติ๊กเกอร์นะครับ นี่นะครับ
ถามชวนป๊าป๊าไปป๊าป๊าพาดี้ไปกินข้าวไป
สปาเกตตี้
เออ
เงียบหน่อยมะเงียบหน่อย ผมจะแกะแล้วนะครับ
ไปแล้ว
นี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมแกะเรียบร้อยนะครับ
ใช่อะไรไม่ไป
อ้าว
ไปนี่
นี่นะครับ แกะเรียบร้อยนะครับ
ไปเร็ว ป๊าป๊าพาดี้ไปกินข้าวไหมกับพี่โต้ล่ะ
ผมมีการรถด้วยครับ นะครับ อันนี้คือ
อยากได้ใหม่เลย
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
ออโต้อยากได้ใหม่เลยค่ะ อยากได้ไหม
อันนี้จบรายการที่นี้ก่อนนะครับ